จากละครค่ะเราไปดูกันที่งานศิลปะบ้างนะคะ เรื่องปกติค่ะสำหรับยุคสื่อสารแบบนี้ที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะระบายอารมณ์หรือว่าเรื่องราวของตัวเองผ่าน status ในโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นศิลปินค่ะ อีกวิธีหนึ่งของการระบายอารมณ์ได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือการระบายความรู้สึกผ่านงานศิลปะนั่นเอง
ค่ะ อ่ะ
ก็เช่นเดียวกับงานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะที่ศิลปินทั้ง
แน่นอนค่ะ
สิบ คนนะคะ ร่วมกันแสดงตัวตนผ่านผลงานของพวกเขาในนิทรรศการ Artists and Status ค่ะ ถ้าหวังจะมายืนชมภาพนิ่งที่จัดแสดงบนฝาผนังก็คงไม่ใช่กับงานนี้นะคะ เพราะว่าศิลปินค่ะเลือกแสดงสด ลงสีให้คนรักศิลปะได้เห็นกันแบบใกล้ชิดค่ะ ก็เลือกสีเข้มจัดจ้านนะคะ มาพ่นลงบนผืนผ้าใบขาว ตามอารมณ์ที่ปล่อยไปตามจังหวะดนตรี เกิดเป็นภาพวาดแนวนามธรรมหลากสีสันค่ะนี่ก็คือผลงานของพิชัยพงษาสาวภาคนะคะ ที่เรียกความสนใจจากผู้ชมได้เป็นอย่างดีค่ะ สะท้อนแนวคิดของตัวเองผ่านผลงานในนิทรรศการ Artists and Status ค่ะ สีสันฉุดฉาดสะดุดตานะคะ แม้อาจจะตีความไม่ได้จากภาพที่เห็น เพราะว่าต้องใช้อารมณ์และก็ความรู้สึกของผู้ชมมาสัมผัสแทน แต่ว่านี่ก็เป็นเอกลักษณ์ในงานของคุณพิชัยค่ะ ที่มักจะนำแนวคิดของนักปรัชญาชาวญี่ปุ่น ดรไดสกุอิเคดะมาถ่ายทอดเป็นภาพวาดแนวนามธรรมค่ะ ซึ่งก็เพื่อสื่อแนวคิดนะคะ ที่ว่าทุกสิ่งบนโลกเนี่ยล้วนเกี่ยวข้องกันแล้วก็ไม่จีรัง มีเกิดมีแตกดับตลอดเวลาเป็นวัฏจักรไม่มีวันจบสิ้นค่ะ การแสดงผลงานครั้งนี้นะคะก็นับเป็นครั้งที่ หก แล้วค่ะ แบ่งเวลาจากการเป็นสถาปนิกและการเรียนปริญญาโท มาทุ่มเทสร้างสรรค์ภาพวาด ภาพเขียนในนิทรรศการครั้งนี้ หนึ่ง เดือนเต็มเลยค่ะ โดยใช้ชื่อว่า disintegration นะคะหรือลักษณะที่เป็นจริงของปรากฏการณ์ทั้งหลายค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจเรื่องของการของ disintegration แล้วก็คือการเกิด คงอยู่เสื่อมถอยแล้วก็แตกสลายแล้วก็กลับมาเกิดใหม่เนี่ยเราก็จะเข้าใจถึงความทุกข์ความกังวลที่เรามีอยู่ว่าวันหนึ่ง ถึงแม้เราจะมีความทุกข์แต่วันหนึ่งเราก็จะกลับมามีความสุขได้เหมือนเดิมนั้นการข้ามพ้นความรู้สึกพวกนี้เนี่ยเป็นจุดประเด็นที่สำคัญของการดำเนินชีวิตนะฮะ
ไม่ใช่แค่นี้นะคะ ยังมีผลงานที่น่าสนใจอีกค่ะ
ค่ะ
คุณอภิยาคุณผู้ชมคะ อย่างอันนี้ค่ะดูง่ายนะคะ เพราะเป็นภาพรูปธรรมที่เน้นลายเส้นละเอียดละออแทบทุกภาพค่ะ
อืม
ก็สื่อเรื่องราวที่แทบจะไม่ต่างกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าก็คือวิถีชีวิตของชาวนาลูกอีสานค่ะนำชีวิตจริงและก็ประสบการณ์มาร่างลงบนผืนผ้าใบ นี่เป็นผลงานของอนุรักษ์นามอภัย ศิลปินจากร้อยเอ็ดค่ะ ที่เขานี่ก็เกิดและก็เติบโตมาในครอบครัวชาวนา ซึ่งถ้าหากเปรียบกับ status ในโลกออนไลน์นะคะ
ค่ะ
คิดว่าศิลปินคนนี้เนี่ยก็คงอยากจะบอกถึงความรู้สึกลำบากอดทนของกระดูกสันหลังของชาติอย่างชาวนาค่ะ
แหมวันนี้ใส่ชุดมาเต็มยศด้วย
เข้ากับผลงานเลย
<laughs> ค่ะ
ศิลปินวัย สี่สิบหก ปีผู้นี้นะคะ ก็ยังหยิบจับวัสดุต่างๆ มาผสมในงานด้วย เพื่อสะท้อนวิถีชีวิตชาวนาอย่างเช่น ทองคำเปลวค่ะ
ค่ะ
ที่สื่อความหมายว่าเป็นทุ่งรวงทองอันอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยังใช้เทคนิคสะบัดสีลงบนผืนผ้าคล้ายกับการหว่านข้าวอีกด้วยค่ะ โดยคุณอนุรักษ์นะคะก็บอกค่ะว่าการทำนาสมัยนี้เนี่ยต่างจากแต่ก่อนมากนะคะ
ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยใช้วิธีที่เรียบง่าย แต่สมัยนี้ค่ะจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยมาก ซึ่งก็ทำให้เร็วขึ้นนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างของผู้คนเนี่ยก็จะน้อยลงค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวข้าวปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่จะใช้ ความรวดเร็วเพื่อให้ทันตลาดนะครับ ใช้รถเกี่ยวกันแต่ว่า นาที่ผมทำอยู่เนี่ยมีพื้นที่ประมาณ สิบห้าสิบหก ไร่เนี่ยผมก็จะพยายาม ใช้ญาติพี่น้อง ใช้ครอบครัวตัวเองมามาช่วยกันในการเก็บเกี่ยวซึ่งเพิ่ง เม็ดข้าวที่ได้มาเนี่ยมันก็จะสวยงามกว่าพวกที่ใช้รถเกี่ยว ตรงนี้ผมจะพยายามรักษาไว้แล้วก็จะสร้างความคุ้นเคยสร้างความสามัคคีในในครอบครัวได้
เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ artist อย่างเดียวที่มี status ทุกคนมี status เหมือนกันหมด ทุกคนเอ่อเวลาโลกที่มันเป็นปัจเจกแล้วเนี่ยเป็นโลกที่เป็นทุกคนเป็นมีความเป็นปัจเจกทุกคนอยากจะพูดเรื่องของตัวเองเนี่ย เอ่อก็อยากพูดได้แล้วก็เราก็เลยว่าเราก็เลยจัดมาลงว่าเอ้ย artist มี status แบบนี้ แล้ว artist ทุกคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเอ่อแล้วคนข้างนอกล่ะคนที่ไม่ใช่ artist ล่ะเขามี status ไหม ถ้าเกิดเขามีแล้วเขาเหมือนกับ artist ไหมเหมือนหรือไม่เหมือนยังไง อันนี้ก็แค่เป็นการตั้งคำถาม
นิทรรศการ Artists and Status จัดแสดงผลงานจากศิลปินทั้งหมด สิบ คนค่ะ ซึ่งต่างก็นำเสนอแนวคิดตัวตนและก็เทคนิคต่างๆ ผ่านสื่อที่หลากหลายแตกต่างกันไปตามความถนัดนะคะ ซึ่งก็ทำให้เราค่ะได้เห็นสถานภาพและก็วิธีการมองโลกในแบบของศิลปินค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจไปชมนะคะ ก็ไปชมกันค่ะในนิทรรศการ Artists and Status นะคะ จัดแสดงไว้ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ที่
ค่ะ
วี หกสี่ Art Studio หลักสี่ค่ะซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีสตูดิโอการทำงานของศิลปินกว่า
ค่ะ
สามสิบห้า คนด้วยนะคะก็เลยเรียกได้ว่าไปที่เดียวเนี่ยไปดูงานศิลปะได้หลายงานเลยค่ะ
ค่ะ เต็มอิ่มเลยนะคะคุณกฤษ
เต็มอิ่มค่ะ